จุ่มนมไปครับท่านผู้ชม ไปครับ อุ้ย เอออุ้ยพี่ มึงเก็บกิน เออมึงเก็บกินเลยเออกินเข้าไปเออ อร่อยสัตว์นี้ผมแปะดูดแหนมมาว่าคุณจะเอื้อนเตี้ยที่ดำถ้าไม่มีตัวแปะฮิวตอนนี้ผมแปะดูดแหนมมาอยู่กับเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างโอริโอธรรมดาห้าร้อยบาทนะครับผมนะกับโอริโอ้ Supreme ห้าบาทเท่านั้นนะครับแฮ่หยอกเล่นนะครับผมนะนั่นก็คือโอริโอธรรมดาแบบว่าห้าบาทผมกินทุกวันเลยนะกินที่บ้านนะครับก็คือจะมีหลายรสมีแบบสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นช็อกโกแลตกับโอริโอธรรมดาเพราะว่าสตรอเบอรี่กูกินหมดแล้วนะที่บ้านนะครับผมนะคือกินทุกวันนะครับผมนะเออกินกินจนฟันผุนะครับสิ่งสำคัญเลยอันนี้คือเป็น Oreo Supreme ครับผมนะหรือว่าน่าจะเป็นการ collab ระหว่าง Supreme กับ Oreo หรือเปล่าผมต้องพูดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับที่มีโลโก้ Supreme ติดอยู่สิ่งนั้นจะแพงเสมอส้อมช้อนตะเกียบไฟแช็กทุกสิ่งทุกอย่างครับผมนะรวมแม้กระทั่งพระพิฆเนศครับผม
มีพระคเนศสุรินทร์ด้วยเหรอ
มี
ส้วม
โถส้วมมาเหรอ
อืม
ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าอ่าสิ่งสำคัญคืออันนี้ผมซื้อมาราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับคุณสามารถไปซื้อได้ที่ร้านเก้า Energy นะครับผมนะร้านนี้เลยเพราะว่าเขาขายอยู่ค่อนข้างที่เยอะมากจริงนะครับเราก็ไปซื้อร้านพี่เขาได้เพราะว่าแม่ค้าน่ารักมากนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะเลยดีกว่าไอ้ Supreme ตัวเนี้ยนะครับผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า เก้าร้อยเก้าสิบบาท นะครับ
พอแล้ว
ซึ่งคุณสามารถที่จะรับประทานข้าวมันไก่ได้หลายจานกะเพราหมูไข่ดาวได้หลายจานข้าวหมูกรอบได้อีกหลายจานนะครับผมนะแต่ว่าผมก็ซื้อมาเพื่อที่จะเป็นคอนเทนต์นะครับผมนะเอ้ย ทำไมมันขีดง่ายอย่างนี้อ่ะ ขัดง่ายจังอ่ะ อ่ะฉีกเข้าไป
ตื่นเต้น
กูตื่นเต้นดิกูตื่นเต้นไหนฮะมันเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ ปกตินะครับกินของที่แพงที่สุดในชีวิตนะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบก็จะเป็นเรื่องของโมโม่พาราไดซ์นะครับซึ่งมันจะแพงมากนะครับผมนะหัวหนึ่งนี่ก็จุกนะครับผมนะนั่นก็คือจะเป็นชาบูนั่นเองครับผมนะหรือว่าเป็นบุฟเฟ่นั่นเองนะครับแต่อันนี้คือ นี่ครับเดี๋ยวทำการดู insert ก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชม โอเคครับผมส่วนอันห้าบาทนี่ก็ออกมาแล้วครับผมจะมีเรื่องของโลโก้ Oreo อยู่ตรงฝาของมันเห็นไหมครับผมนะเป็น packaging ของเขาอยู่แล้วส่วนถ้าหากว่าเป็น Supreme นะครับผมนะ Supreme นี่ก็จะเป็นเรื่องของมีตา Oreo อยู่ด้านหลังนะครับผมปริกแล้วก็จะเป็นคำว่า Supreme อยู่ด้านหน้านะครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะ off god มากจริงครับผู้ชมนะครับผมพูดเลยโอเค เรามาลองกินกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าปากสั่นๆยังไงไม่รู้นะเพราะว่ามันราคาเก้าร้อยเก้าสิบมันก็จะขี้พุ่งนิดนึงนะครับผม
มีสามชิ้นเหรอ มีสามชิ้นเหรอ
ใช่ก็ตีแล้วตก
ชิ้นละสามร้อย
ถูกต้อง
สามร้อยสามร้อยสามสิบ
เย็บราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะบ้านแตกนิดนึงนะครับผมนะผมก็เลยเตรียมนมมาด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลองรับประทานกันเลยดีกว่าไอ้ห้าบาทเนี่ยคือเราไม่ต้องกินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรากินบ่อยแล้วนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดู <laughs> กินเพื่อจะเปรียบเทียบรสชาตินะไหมท่านผู้ชมวันนี้อ่ะเอาอันนี้ก่อนละกันโอ้โห packaging แบบผมชอบมากเลยนะครับผมนะความสวยงามก็คือนี่ครับผมนะ ท่อของเขานะก็จะเป็นแบบที่วางสำหรับโอริโออันนี้คือแพงมากความจริงอันเนี้ยมันอันละไม่เท่าไหร่นะที่คุณเห็นไม่ใช่อันสามร้อยนะอันเนี้ยคือละสิบบาทแต่แพงอันนี้อันนี้อันแปดร้อยนะครับผมความจริงนะ
เริ่มจากอะไร
<laughs> อันเนี้ยเหรอ
เออ
หินไคโลนะเป็นแผ่นแผ่นคาร์บอนไง
อะไร อะไรก็ไคโล <laughs> ไม่ไคโลไม่ก็อะไรนะ
เออ ไวเบเนียม <laughs> โอเคมาดู Supreme อันนี้ดีกว่าอันนี้คือจะแตกนิดนึงครับ อืมกินเหมือนกระดาษทิชชู่เลย เฮ้ย
เป็นไง
อืม
มันเป็นรสสตรอเบอรี่ไหมมันสีแดง
รู้แม่งมันๆหอมๆแค่แค่ตรงนี้นะแม่งหอมๆเลยกูลองนี้กัน บิดกัน ครีมไม่ต้องชิมกินตรงเนี้ย อืม ตัวห้าบาทนี่หยอกหวานๆขมๆนะครับ อร่อย ผมกินมันอยู่แล้วมันคือแบบ ถ้าคุณเอามีดคัตเตอร์มากรีดแขนผมนั้นเลือดไม่ออกแต่โอริโอไหลออกมานะครับ นี่ความสดของเขาโอเคเดี๋ยวลองชิมครีมตัวนี้ก่อนกันตัวห้าบาทนะครับ อืมหวาน อืม อร่อยนะครับเพราะผมชอบกินโอริโอไงส่วนตัวนี้มาดูกัน นี่ฮะ อือหือ
อะไร เหมือนไหม
ไม่เหมือน
เป็นไง Supreme เป็นไง
ชอบนี้มากกว่า
เหรอ
เออ
อันนี้มันเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันหวานแบบหวานคือโอริโอต้นฉบับไง
อ่ะอ่ะแล้วอันเนี้ยสีแดงโอริโอ
งงงหวานงงง
หวานงง
ใช่มันงงลองกินเนี่ย
โอ้ยสามร้อยสามสิบเลย
กูมีตั้งสามห่อมึงกินไปเถอะ
โอ้โหสามพัน
เออ <laughs> อ่ะคุณลองกินครีมแล้วคุณบอกผม อ่ะเดี๋ยวผมกินนี่รอแล้วกันนะกูจุ่มนมรอเลย อันนี้
นี่หอม
อันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่มีครีมนะแต่กูกินเล่นเฉย อืม อืมอร่อยอ่ะ
กินหมดแล้ว
อันข้างบนเนี่ยอร่อยมากนะครับข้างบนอร่อยมากผมชอบมาก อันนี้คืออร่อยอยู่แล้วนะครับผมชอบ เพราะผมเด็กโอริโออยู่แล้วนะ กินบ่อยนะครับ
อืม
เป็นไงครับคุณเบียร์
จริงมันก็หวานแหละหวานเหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนตรงนี้อร่อยกว่า ลองดู อ่ะ
อันนี้มันหวานแล้วมันก็แบบ อันนี้เว้ยมันมีกลิ่นของไอ้แดงๆไงน่าจะเป็น ขนมปังบิสกิต
ไอแดงอร่อยกว่า
ของครีมอ่ะ มันในนี่เว้ย มัน
มันอะไรวะ
มันหอม มันก็เลยโดนครีมแล้วก็หอม
อืม
เหมือนกันครีมเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ แค่มันมีกลิ่นไม่เหมือนกัน
อ๋อกลิ่นของไอ้แดงๆอ๋อคนเดียวเหมือนกัน
อืมใช่ แต่ครีมรสชาติเหมือนกัน
โอเคแปลว่าผมเข้าใจผิดไปใช่ไหม กูลองอีกรอบเดี๋ยวกูเคือง อืมจริงๆอ่ะ
อืมมีกลิ่นเฉยๆกลิ่นของอันเนี้ยครีมสีแดงติด ครีมมันหอมอ่ะ เหมือนอะไรวะ
อืมมันกลิ่นสีแดงนะ
อืม ครีมรสชาติเหมือนกัน
ไม่เหมือน
เหมือนกัน
ไม่
นะ
ไม่ จริงๆ ไปชิมครีมจุ่มนมไหม อ่ะจุ่มนมไปครับท่านผู้ชม <laughs> จบแล้ว Supreme กูสภาพ <laughs> โอ้ย Supreme กูจบแล้ว <laughs> ไปครับ ใช้ได้นะ ด้วยการที่ผมชอบไอ้แดงๆอยู่แล้วไอ้ขนมปังกรอบข้างนอกเนี่ยแต่เหมือนจะหวานเกินไปป่ะวะ เหมือนหวานกว่าตัวนี้วะ
ใช่อันนี้มันดูขมๆอ่ะ
ลองดูดิ
มันช็อกโกแลตขมๆเอาปะเออโอ้แบบดั้งเดิมอ่ะ
อืม
มันช็อกโกแลตอันนี้เหมือนเป็นแบบ
เนี่ย เฮ้ย
ความมันอ่ะเหมือนกัน แต่เนี่ย
รสชาติไม่เหมือนกัน
ครีมใช่ Supreme จะหวาน
อืม ผมว่าเด็ดเด็ดอยู่แล้วนะ แต่แต่ไม่เหมาะกับการเอามากินเล่น
พี่ว่าพี่อันเก่าอ่ะ
<laughs> เปลือง
อร่อย
สำหรับผมนะเอาจริงคือผมให้ตัวนี้ว่ะ
อือฮึ
โอโรตัวนี้
ไม่มันอร่อยเหมือนกันอันนั้นอ่ะมันจะอร่อยแบบผมไง
อืม
ซึ่งถ้ากินกับไอ้ครีมมันอ่ะ ครีมมันอ่ะหวานถูกป่ะ
อืม
มันก็จะแบบโอเคอ่ะแต่อันเนี้ยครีมมันอ่ะคือรสเดียวกันกับนู้นคือหวานเหมือนกัน
อืม อืม
และตัวบิสกิตมันสีแดงอ่ะ มันก็หวานด้วย
อืม
แต่มันหวานหอม
ครับ
ใช่อันเนี้ยมันได้ความหวานแล้วก็หอม
อืม
ส่วนไอ้ตัวดำอ่ะ มันจะเป็นแบบ ช็อกโกแลตหน่อยขมๆกับหวาน
อืม อืมกูแกะอันสองแล้วเอาดิ โลละพันแปดครับผม
อันนี้ก็อร่อยแต่ว่ามันแบบนะก็ว่าไปมันแบรนด์อ่ะ
ถ้าอยากลองก็ไปซื้อ บางคนบางคนไม่รู้แหล่งไงว่าซื้อที่ไหนก็ร้านที่ผมบอกแหละนะครับ
ใช่
ร้านพี่เขา
ก็ใครอยากลองอ่ะเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ
จ้ะ
ก็ไปลองได้อยากรู้อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะกินกันทุกวัน
อืม
<laughs> ฮะ
อย่าไปกินอย่าไปกินเล่นนะง่ายๆเลย
บางคนอาจจะรวยไงแบงค์พันคือแบงค์ยี่สิบอย่างเงี้ย
อ่าเขาเรียกว่าเศษตังหลังตู้เย็นนะครับ
ได้ได้
เออเขาไปซื้อไปซื้อกินไป ของผมนี่ก็เศษตังค์นะครับ
เดี๋ยวตังหลังตู้เย็น
เศษตังค์แม่เฮียกูขโมยแม่มาซื้อ เฮียอะไรกูไอ้สัสนี่เดี๋ยวลองให้อีกินด้วยพี่ เคยกินโอริโอใช่ปะ
เคย
อืม
อร่อยไหมเนี่ย
อันละห้าบาทอีเคยกินปะ
เคย
แล้วเนี่ยอันเท่าไหร่รู้ปะ
อันละสิบบาท
สามร้อยบาทอีสามร้อยสามสิบนะอันหนึ่งอ่ะเอาอีลองกินไหม
อันทำไมถึงแพงนักน่ะ
ต้องเป็น Supreme อ่ะอี กัดเข้าปะเนี่ย อืม
อืมอร่อย
อี ไม่เห็นอร่อยคืออะไรอ่ะอี สามร้อยบาทแล้วเนี่ย อืมอร่อยครับแหละ เป็นไงบ้าง
อันห้าบาทอร่อยฝ่าอีกสามร้อยบาทไม่อร่อยเลย เดี๋ยวกินหมด
เอาเอาไปกินเออ
เอา
เหลือ
ไปถึงสามร้อยบ้างเนี่ย
สามร้อยเป็นยังไงแปลกๆนะ
อืม
ยังไงไม่รู้นะ
สู้อันห้าบาทไม่ได้
อันห้าบาทอร่อยกว่าขอบคุณครับอีไปคนต่อไป สามร้อยสามสิบจะเป็นของใครรอดูกันครับเนี่ยเธอ เออ
เอออะไร
มึงเดินไปไหนอ่ะ
อ่ะก็จะเดินไปหน้าบ้าน
เอ้าโอริโอ้ Supreme เนี่ยมีคำว่า Supreme ได้เห็นปะ
จริงเหรอ
จริง
อันเท่าไหร่อ่ะห้าบาทปะ
สามร้อยสามร้อยสามสิบ
อันเดียวเลยนะ
ใช่อันหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยอันเดียวสองร้อยสามสิบ
เออ
มึงใส่ยาวิเศษอะไรวะเนี่ย
กินแล้วอาจจะบินได้ก็ได้ลองดูดิ
จริงเหรอ
ลองกินไปแล้วใช่
อร่อยอะ
ก็ใช้ได้สำหรับเธอเธอว่ายังไงคอมเมนต์ทีเมื่อกี้ให้อีอินอีบอกอันห้าบาทอร่อยกว่า
หมดสภาพเลยอ่ะแล้วสามร้อย แข็งอ่ะค่ะ
บิดชิมครีมดิ
อ้าวไม่บอกเอาไม่ทันแล้ว
อ่าไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
หืม
เสียหมดอันละสามร้อยอย่าให้อย่าให้ผงตกผงตกไปเมื่อกี้ห้าสิบบาท
หกละห้าสิบบาทเหรอ
เออ
ว่าแป้งมันจืดๆว่ะ
อ๋อมันก็เหมือนกันปะวะ
ไม่อะแป้งอันละห้าบาทที่เป็นช็อกโกแลตมันยังมีความขมไง
เหรอ
เออนี่มันมีแบบความจืดอะ
เหรอ
ถ้าแป้งอย่างเดียวยังไม่ได้กินครีมมันเนี่ย
เฮ้ยเอาครีมไหมเลียครีมไหม
อืม
เอาครีมไป เป็นไงบ้าง
อืม หวานอ่ะ
เหรอ
อืม
หวานเหมือนกับเป็นห้าบาทไหม
อุ๊ย
เฮ้ยอุ้ยพี่ มึงเก็บกินเออมึงเก็บกินเลยเออกินเข้าไปเออ เลียเข้าไป
มึงบอกหกละหกละห้าสิบไงกูกลัวไม่คุ้มไอ้เหี้ย
เออ เป็นไงบ้าง
เพราะว่าครีมมันหวานไป
สรุปคือ
ผมชอบอันละห้าบาทมากกว่า
เหมือนอีเลย
มันประหยัดตังค์ไงประเด็น
เหรอ
เออคือถ้าใครเงินเหลือก็ลองซื้อมากินได้นะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่ามันมันคุณได้รู้ไงเฮ้ยแม่ง Supreme อ่ะ
เออ มันอาจจะแบบรสชาติอร่อยของคุณก็ได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ของเราเฉยๆ
ลองดูลองดู
อืม
ไปสวัสดีครับคุณอาจจะชอบก็ได้นะ
เลย
ชอบก็ได้
แต่ส่วนละส่วนตัวเราว่าห้าบาทดีกว่า
ถูก
อร่อยกว่าแล้วก็ประหยัดตังค์หาซื้อได้ง่ายเลย
ใช่
อืม
ไป